Something exciting on this day.
ภรทิพย์ นาคหิรัญกนก หรือพี่ปุ๋ย สร้างประวัติศาสตร์บนเวทีนางงาม โดยสามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองได้ เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 37 ของโลก และคนที่ 2 ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2531 การประกวดครั้งนั้นจัดขึ้นณเมืองไทเปประเทศไต้หวัน โดยขณะนั้นมีผู้เข้าประกวด 66 คน ตัวเต็งคือนางงามสหรัฐอเมริกา และนางงามเม็กซิโก รวมถึงนางงามสาธารณรัฐโดมินิกันและนางงามนิวซีแลนด์ รวมทั้งภรทิพย์ นาคหิรัญกนก ด้วยความสวย บุคลิกสง่างาม ภาษาเป็นเลิศ และมีปฏิภาณไหวพริบในการตอบคำถาม ทำให้เธอสามารถครองมงกุฎนางงามจักรวาลได้อย่างน่าภาคภูมิใจ และภรทิพย์ นาคหิรัญกนก จึงเป็นตัวแทนความงามจากราชอาณาจักรไทยคนที่ 2 ต่อจากอภัสราหงสกุล นางสาวไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งมงกุฎนางงามจักรวาลเมื่อพุทธศักราช 2508 และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีสาวงามจากราชอาณาจักรไทยคนใดได้ครองมงกุฎนี้อีกเลย ผู้คนเรียกขานเธอว่านางงามรักเด็ก เพราะเธอให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มานานแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ก่อนหน้าประกวดนางงาม ปุ๋ยภรณ์ทิพย์เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2511 เติบโตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ 2 ขวบ และจบการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยเปปเปอร์ไดน์สหรัฐอเมริกา และศึกษาระดับปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยเดียวกัน เมื่อเติบโตในสหรัฐอเมริกา ภาษาจึงไม่ใช่อุปสรรค แต่สิ่งที่ทำให้เธอต่างจากคนอเมริกาก็คือความเป็นคนไทย ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าปุ๋ยไม่เคยลืมว่าปุ๋ยเป็นผู้หญิงไทยทำตัวแบบผู้หญิงไทย คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้ปุ๋ยโตขึ้นแบบฝรั่ง ภาษาไทยก็ลืมไม่ได้ ปุ๋ยต้องพูดภาษาไทยทุกวันที่บ้าน หลังจากได้เป็นนางงามจักรวาล เธอดำรงตำแหน่งผู้แทนประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยในสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก โคลัมเบีย ไต้หวัน เกาหลีใต้ และราชอาณาจักรไทย เป็นเจ้าของมูลนิธิสำหรับเด็ก ปีกนางฟ้าหรือ Angel Wings ให้ทุนการศึกษาเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เคยเป็นโฆษกหลักรายการระดับโลกอย่าง 60 นาทีภาคประเทศไทย เป็นทูตสันถวไมตรีกองทุนประชาคมของสหประชาชาติ และเป็นโฆษกรณรงค์โครงการ Face to Face สากลของสหประชาชาติ รวมถึงยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย ชีวิตครอบครัว ปุ๋ยภรณ์ทิพย์สมรสกับนักธุรกิจชาวอเมริกันเฮิร์บไซมอน มีลูกชายคนโตชื่อชอนไซมอน และลูกสาวคนเล็กชื่อโซฟีไซมอน ขณะนี้เธออาศัยอยู่ในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา แต่ยังคงเดินทางไปกลับระหว่างสหรัฐและราชอาณาจักรไทยเพื่อช่วยเหลือการกุศลอยู่เป็นประจำ ด้วยคุณสมบัติที่สวย ฉลาด และใส่ใจสังคมของปุ๋ยภรณ์ทิพย์จึงกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของเวทีประกวดนางงาม ที่ต้องงามอย่างมีคุณค่า นับแต่นั้นเป็นต้นมา วันนี้ในอดีตสนับสนุนโดย PTT Vulture Run ร่วมต่อลมหายใจเพื่อน้อง
On this day, sponsored by PTT.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
<laughs>